Salmon Podcast มันสดอร่อย
ทฤษฎีสมคบคิดเรื่องลึกลับ
สัตว์ประหลาดฆาตกรรม
ความลี้ลับที่หาสาเหตุไม่ได้
เรื่องเล่าจากเคสจริงที่น่ากลัวกว่า fiction
สวัสดีครับผมยศมันประพงศ์
ผมธัญวัฒน์อิพภูดม
นี่คือรายการ Untitled Case
Untitled Case
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case
ครับ
episode พิเศษมากๆเหมือนเป็นมันเป็นสับสับสับรายการใหม่เหมือนกันก็คือสมมติว่า McDonald's เนี่ยมี Happy Meal ใช่ไหม Burger King มี Whopper ใช่ไหมมี Big Whopper อะไรพวกเนี้ยของเราก็จะมี
อ่า อ่า
ยู ซี ที่เป็นตอนธรรมดา
อ่า
แล้วก็มีตอนที่เป็น Trace Talk และอันนี้ก็จะเป็นเมนูใหม่ที่ชื่อว่า
อ่า
Grey Area ไม่เกี่ยวอะไรกับที่ปูมาเลย
ทำไมคุณต้องเปรียบเทียบกับ
ฮะ
แมคโดนัลด์เนี่ยคุณอยากกินเฟรนช์ฟรายเหรอ
ผมหิวผมหิวตอนตอนเราอัดอยู่เป็นเวลาห้าโมงแล้วจริงๆเราเริ่มอัดกันสี่โมงครึ่งแต่ว่า ไม่โอ้โหเวลามันหายไปไหนครึ่งชั่วโมงผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันแบบ
เวลามันหายไปเว้ย
เออเวลามันหายไปคือมีคนนึงแบบโอ้ยไม่พร้อมอัดสักทีอ่ะคือก็เดินไปเดินมาเนาะโอเคโอเคช่างมันผมจะไม่บ่นมาก ผมจะเป็นทำตัวเป็นประชากร คนไทยที่ดีในสายตารัฐบาลนะครับ
คุณมือไม่พายเอาเท้าราดน้ำเหรอครับ
<laughs> โอเคคือ Grey Area ของเราเนี่ยพี่ทันมันจะเป็นซีรีส์ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ
คือ ต้องเปรียบเทียบก่อนไหมว่า ยู ซี มันคือเล่าเคสคดีหรือเล่าเรื่องราวต่างๆที่เราหามาเล่าใช่ป่ะ
อ่าอ่า
ตามธีมต่างๆในแต่ละวีคครับแต่ว่า
ใช่
Trace Talk มันก็คือเอาข่าวในช่วงระหว่างสัปดาห์นั้นน่ะมาเล่ากัน
อืม
ส่วน Grey Area เราคิดว่ามันคือการเอาประเด็นน่ะ
อืม อ่า
ประเด็นที่เราเคยพูดถึงนิดหน่อยใน ทั้งยู
อือหือ
ซี ทั้ง Trace Talk อ่ะเอามาขยายใหญ่ขึ้นให้มัน ให้มันพูดถึงอย่างจริงจังมากขึ้นอ่ะ
เออเออเออก็เหมือนว่าแทนที่จะไป
มันคือคอนเทนต์ มันพูดอย่างนี้นะมันคือคอนเทนต์ที่ base ด้วย topic มากกว่าคดีอ่ะ
อ่า
เออ
คือแทนที่จะไปโฟกัสที่แบบเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบของคดีคดีเนี้ย
อ่า ใช่
เราก็จะเลือกส่วนหนึ่งกระเทาะมันออกมาว่าเรื่องนี้มันมีประเด็นอะไรที่มันน่าพูดถึงต่อแล้วก็มานั่ง
ใช่
วิเคราะห์กันก็จะเป็นผมกับพี่ทันเหมือนเดิมเลยแหละคือเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีแขกรับเชิญเพิ่มแต่ว่าทั้งทั้งทั้งผมและพี่ทันเนี่ยก็จะไปไปนั่งคิดกันมาไปนอนคิดกันมาว่าเออเรื่องนี้มันมีอะไรที่ควรพูดถึงบ้างหรือว่าเราอยากที่จะนำเสนอมันในแง่มุมไหนบ้างซึ่งก็ต้องย้ำว่ามันก็เป็นเพียงแบบ
เออ
opinion
ใช่
มากๆสองของเราสองคน
ใช่คงรายการนี้มันคงไม่ได้เอาเคสมาเล่าเนาะแต่มันเอา ข้อมูลมาเล่ามากกว่า เอามาคุยอ่ะมันคือตั้งคำถามมาคุยกันอ่ะมากกว่าเอาเล่าว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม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 โอเคโอเค
มัน เราเสริมอีกนิดนึงว่า สมมุติว่า ยู ซี ทั่วไปมันคือบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะ
อือหือ
แต่ว่า Grey Area มันคงพูดถึงว่าทำไมมันถึงเกิดแบบนั้นน่ะ Why อ่ะเป็นหลักอะไรเงี้ยครับ
อ่า เออเป็นเป็นการตั้งคำถามคนละคนละโจทย์กัน
ใช่ใช่
วันนี้ episode แรกเนี่ยเรามาอยู่ด้วยด้วยธีมที่พี่ทันอาจจะเคยพูดพูดไปแล้วในใน Trace Talk ตอนเก่าๆ หรือว่าจะเคยพูดในตอนปกติสักตอนหนึ่งซึ่งผมก็จำไม่ได้นะมันคือประเด็นที่ชื่อว่าที่เรียกว่าทำไมสหรัฐอเมริกาเนี่ยประเทศที่มีประชากรเยอะมากอะไรเงี้ยทำไมถึงมีฆาตกรต่อเนื่องเยอะมากด้วยเช่นกัน
ครับ อืม
เออก็คือแบบมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนสงสัยอาจจะเคยมาตั้งคำถามใน
เออ
Untitled Group เออ
หรือว่า เราเองก็เคยพูดถึงแต่เราแบบแตะแตะกันทีละนิดทีละหน่อยยศ
อืมอืม
ใช่ อันนี้คือ
แล้ววันนี้พี่ทันในฐานะนักข่าวเนี่ยเขาก็จะไปรวบรวมข้อมูลมาหลักฐานแบบโอ้โหเป็นชิ้นเป็นอันในงานวิจัยอะไรเงี้ยแบบรวบรวมมาหมด
เนี่ยเนี่ย เนี่ยคุณก็โยนโยนทุกอย่างมาให้ผมแล้วคุณก็จะได้รอดตัวไปจากสิ่งนี้ใช่ไหม
เออ โอเคโอเคเฮ้ยผมผมเตรียมมาเสริมผมเตรียมมาเสริมพี่แต่ว่าวันเนี้ยฮีโร่พระเอกหลักอ่ะพี่เป็นมิโดริยะอิซึกุเลยผมให้พี่เป็นแบบ
<chuckles>
เออผมให้พี่เลย
เออก็ได้วะคือว่าเราเราไปหาข้อมูลมาแบบนี้เว้ย ว่า
อืม
จากคำถามว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงมีฆาตกรต่อเนื่องเยอะมากๆอ่ะ จริงๆ ประเทศอื่นก็น่าจะเยอะนะแต่ว่าที่มันเป็นข่าวเยอะๆมันคงเป็นอเมริกาเนาะ
อืมอืม อืม
ซึ่ง เราไปหาข้อมูลมาจากหลายๆที่อะครับ เราไปเจอข้อมูลเป็นความเห็นคนหนึ่ง คนนี้เป็นความเห็นของเป็นนักเขียนหนังสือแนว True Crime อะยศเขาชื่อว่าคุณปีเตอร์วรอนสกี้
อืม อืม
คุณปีเตอร์เนี่ยเขาเขียนหนังสือชื่อว่า American Serial Killer หรือขึ้นมาเลยเว้ย
อ่าโอ้โหคือถ้าถ้าสมมติว่าใครที่จะอธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดอ่ะก็น่าจะเป็นคนนี้แหละ
เออคุณปีเตอร์เนี่ยเขาอธิบายว่าจริงๆมันมีช่วงที่เป็นยุคมืดอะ ในช่วงประมาณตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเก้าเก้าที่มันมีฆาตกรต่อเนื่องในอเมริกาเยอะมากๆอ่ะ
อืม
เขาไปหาจุดร่วมไว้ว่าทำไมฆาตกรต่อเนื่องหลายๆคนน่ะถึงออกมาฆ่าคนมันมีมันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ
อืมอืมอืม
เขาพบว่าฆาตกรที่ชื่อดังนะอย่างแบบจอห์นเวนเกซี่เท็ดบันดี้เจฟฟรีย์ดาเมอร์สามคนนี้คือเราเคยพูดถึงไปหมดแล้วเนาะ
อืม ครับ อืม
สามคนนี้เติบโตมาในช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงที่เป็นหลังสงครามโลกอะยศ
อืมอืมอืม
คือเขาเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อเขาอะเป็นทหาร ซึ่งเคยไปรบในสงครามโลกหรือแม้แต่สงครามเวียดนามอะ
อืม อืม
แล้วกลับมาบ้านด้วยสภาพจิตใจที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือไม่ก็เป็นแบบ พีที
เออ
เอส ดี ไปอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับ ไออาการ พี ที เอส ดี ที่มันเป็นอาการทรมานนะเนาะมัน มันยังไม่ได้ถูกวินิจฉัยทางการแพทย์ว่าเป็นอาการป่วยทางจิตอย่างเป็นทางการ
อืมนึกออกเผลอๆอาจจะยังไม่ได้มีชื่อเรียกด้วยซ้ำในในยุคนั้นอะไรเงี้ยนะครับ
เออ ใช่ใช่ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ฆาตกรในวัยเด็กเหล่านี้เจอคือเจอพ่อที่มีอาการทางจิตอ่ะแล้วก็มีความ
อ่า
ก้าวร้าวมีความรุนแรงกับคนในครอบครัวทำร้ายคนในครอบครัว พวกเขาเรื่องเจอ
abusive แหละ
เออ abusive นี่แปลว่าอะไรนะแบบ
อ่า
ทารุณเนาะ
ทารุณกรรมทารุณ
ใช้อำนาจในทางมิชอบอะไรเงี้ย
อ่าอ่าใช่ครับ
ซึ่งนั่นแหละครับฆาตกรต่อเนื่องเหล่าเนี่ยหลายๆคนเขาก็เติบโตมาในครอบครัวที่ ต้องมีภาพความรุนแรงให้เห็นในทุกวันเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
เออเพราะฉะนั้นอาการเหล่านี้มันสะสมในตัวเขาตั้งแต่เด็กๆอ่ะทำให้เป็นปมปมหนึ่งในจิตใจได้ครับ
อืม
แล้วก็
อืม
มันมีคนที่อธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า อย่างอันนี้เป็นนักเขียนเหมือนกันแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นนักอาชญาวิทยา ที่อเมริกาเขาที่เรียกที่แคนาดาเขาชื่อว่ามิเชล
อ่า ครับ
แอนฟิลด์ อันฟิลด์นั่นแหละมิเชลอันฟิลด์คุณมิเชลเขาบอกว่าตอนสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ เลยมาถึงหลังสงครามอ่ะรวมถึงสงครามเย็นน่ะ มันมีสภาพบรรยากาศในสังคมที่มันส่งผลต่อจิตใจผู้คนมากๆอ่ะยศ
อืม อืม
โดยเฉพาะประเด็นนี้กับคนที่คนแรกบอกเลยคือมีเหล่าพ่อพ่อทั้งหลายที่กลับมาจากสงครามอ่ะ แล้วกลับมาในสภาพจิตใจที่ที่ไม่ดีทำให้ครอบครัวกลายเป็นครอบครัวที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ย
อืม มีปัญหามีผลกระทบตามมา
มีปัญหา ใช่เราคิดว่าถ้างั้นบรรยากาศทางสังคมที่มันส่งผลต่อจิตใจคนเป็นพ่อและครอบครัวมันก็มีส่วนเว้ย ทำให้มันทิ้งปมอะไรบางอย่างไว้แล้ว
อืม
มิหนำซ้ำนะครับฆาตกรต่อเนื่องที่ ที่อยู่ในวัยเด็กหลายๆคนน่ะเขาก็จะเติบโตมาด้วยอาการทางจิตอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่มันยังเป็นแบบอาการที่เบาบางอะยศยังไม่ออกอาการยังเบาๆยังไม่ได้รุนแรงอะไรอ่ะ
อืม
แต่
อืม
อาการทางจิตที่มันเบาบางมันถูกผสมด้วยครอบครัวที่มันแตกแยกรุนแรงอ่ะ
อืมอืม
อาการมันจะถูกทริกเกอร์อ่ะ ให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
อืม อืม
เออเราคิดว่านี่คำอธิบายนี้มันก็ make sense นะ
อืม
เอออีกอย่างหนึ่งคือเราไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมอะครับเขาบอกว่า มันมีเคสหนึ่งอันนี้เคสนี้ไม่สามารถเอาเคสนี้มาใส่กล่องแล้วบอกว่าทุกคนเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าเคสนี้มันเคสของริชาร์ดรามิเรสครับของ
อ่าอ่า
Night Stalker ที่ชื่อว่า
ครับ
Night Stalker ริชาร์ดรามิเรสเติบโตมาในครอบครัวที่มีความรุนแรงในบ้านเว้ย พ่อของเขาก็เคยเป็นทหารแล้วกลับมาแล้วก็
อืม
ตัวพ่อเองอ่ะมักจะเล่าเรื่องราวความรุนแรงในในสงครามอ่ะ ให้ริชาร์ดฟังตลอดเลยอ่ะ
อืม อืม
หรือแม้แต่ตอนที่พ่อเคยไปรบในเวียดนามอ่ะ ก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เขาเคยไปล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงเวียดนามมาเล่าให้ลูกฟังเว้ย
อืม
เออมันแปลว่าลูกเองก็รับ ประสบการณ์รับเรื่องเล่าแบบนี้มาจากพ่อตลอดเวลาครับ
อืม
หรือแม้แต่รามิเรสเองเคยเห็นคนตายต่อหน้าด้วยซ้ำไปอ่ะ เออ
อืม
ไอตัวอย่างนี้มันกำลังจะบอกว่าหรือว่าการที่เรา exposure หรือว่าการ เปิดเผยตัวเองต่อความรุนแรงอ่ะมีความรุนแรงมาปรากฏต่อหน้าเราอ่ะการเข้าถึงความรุนแรงได้เยอะๆอ่ะ
อืม
มันก็ส่งผลต่อจิตใจที่มันสะสมเรื่องเหล่านี้เอาไว้ในใจเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันนะ
เออนึกออกคือมันไม่จำเป็นต้องแบบโดนกระทบโดยตรง หมายถึงว่ามันมันสามารถ
เออ
influence ผ่านเรื่องเล่าก็ได้เพราะว่าคือมันมันก็เป็นเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างได้ทั้งผลดีและผลผลผลชั่วร้ายที่มันตรงกันข้ามเนอะคือถ้าเราเล่าเรื่องที่ดีเล่านิทานที่ดีคือมันก็จะเป็นผลกระทบที่ดีของนิทานก่อนนอน
อืม อืมอืม
ได้ข้อคิดได้แบบได้ประสบการณ์มาไปใช้ได้ material ไปใช้ในชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่ากลับกันคือถ้าเราเล่าเรื่องไม่ดีเล่าเรื่องแบบที่มันเป็นแบบตัวอย่างที่ไม่ดีอ่ะคือเด็กเขาก็จำอ่ะเด็กมันก็แบบเอาไป
อืม
apply เขาเขาก็เข้ากับชีวิตตัวเองที่เขาก็คิดว่าอาจจะอาจจะเป็นเรื่องที่ธรรมดาทั่วไปเป็นเรื่องปกติทั่วไปที่มนุษย์คนอื่นทำทั้งจริงแล้วมันไม่ใช่มันเป็นแค่แค่ตัวพ่อคนเดียวที่เอาเรื่องของตัวเองมาเล่าอะ
อืม เออ แต่ว่ามันก็มีดีเบตนะว่าเอ้ยแล้วทำไมเด็กหลายคนที่เคยได้รับเรื่องราวเกี่ยวกับความรุนแรง เขากลับไม่ได้โตกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเราจะบอกว่า ปัจจัยในตัวเราเองอ่ะมันก็อันหนึ่งเว้ยหมายถึงว่าสภาพจิตใจตอนที่เกิดมา
อืม อืม
ดี เอ็น เอ อะไรต่างๆในตัวตัวเรามันก็ส่งผลเนาะ แต่ว่า
ครับ
ไอ้ตัวทริกเกอร์เราคิดว่ามันสำคัญเว้ยไอ้ตัวที่มันจุดจุดทำให้อาการเหล่านี้มันรุนแรงหรือไม่รุนแรงอ่ะ
อืม
มันมีหลายอย่างมากเลยอ่ะ
อืมอืม
แต่ละคนมีไม่เท่ากันเว้ย
ใช่ใช่
เออ
เราไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเจอ trigger point ของตัวเองตอนไหนเนาะคือแบบ
ใช่
ปัจจัยทุกคนเขาก็เกิดมาด้วย condition ที่อาจจะเหมือนกันบ้างอาจจะต่างกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วปัจจัยแวดล้อมที่มันคือเป็นการเลี้ยงดูการเจริญเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหนมันก็แบบมีผลอย่างมากๆมากแบบมากๆเลย
ใช่ เราคงไม่สามารถพูดจาแบบ ง่ายๆได้ว่าอ๋อเป็นเพราะว่าสารเคมีในสมองหรือว่า ดี เอ็น เอ หรือพันธุกรรมอย่างเดียวอ่ะ สังคมมันก็ส่งผลเนาะเราก็เลยไปหาข้อมูลเรื่องสังคมมาเพิ่มเติมอะครับ
อืมอืมอืม ครับ
ก็มีคนที่เขาเสนอทฤษฎีเหมือนกันนะว่า
อืม
สภาพสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงในสหรัฐอเมริกายศ เปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วอ่ะ
อืม
มันก็ส่งผลด้วยเหมือนกันด้วยเราเคยพูดในเทสทอล์กตอนหนึ่งว่า ไอ้ระบบขนส่งอ่ะที่มันมีทางด่วนมันมี
อืม
ทางมากมายที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วอ่ะ มันทำให้คนในอเมริกามันเคลื่อนย้ายไปไหนต่อไหนได้เร็วมากๆเว้ย
อืม อืมอืม
ส่งผลให้ฆาตกรสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองอ่ะจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ได้ง่ายขึ้นอ่ะและเจอคนได้มากขึ้นเจอเหยื่อได้หลากหลายมากขึ้นอ่ะ
อืม อืม
มันเลยมีเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องที่เยอะมากที่ ชอบขับรถแล้วก็เลือกเหยื่อที่เดินตามท้องถนนน่ะ
เออส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกโสเภณีขายบริการคนขายบริการที่แบบจะเป็นเหยื่อที่ไม่ค่อยมีปากเสียงในการสู้หรือว่ามีแบบแต้มต่อทางสังคมน้อยกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ยกตัวอย่างแบบเท็ดบันดี้อย่างเงี้ยชอบทำแบบเนี้ยขับรถแล้วก็เลือกเหยื่อตามถนนแล้วก็แบบไปล่อลวงมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งเมื่อกี้ยศพูดถึงกลุ่มคนที่มันเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มเปราะบางอ่ะเราคิดว่าก็ส่งผลนะคือในสังคมที่มันเหลื่อมล้ำมันมากๆอ่ะครับ
อืม ครับ อืม
คนอาชีพที่ถูก ถูกกลายเป็นเหยื่อได้มากๆจากที่เราเคยเล่ามาอยู่เซียมาร้อยกว่าตอนน่ะ คือ sex worker เนาะ
อืม ใช่ใช่
ซึ่งนี่แหละสังคมที่มันเหลื่อมล้ำมากๆมันพยายามจะขับเอาคนที่อยู่ในมุมมืดสังคมอ่ะให้ให้มืดเข้าไปใหญ่อ่ะ
อืม อืม
ให้ถูกมองไม่เห็นน่ะให้ไม่ถูกนับอ่ะ
อืม
แล้วพอคนเหล่านี้ไม่ถูกสังคมนับว่าเป็นส่วนหนึ่งสังคมปุ๊บอะครับ ฆาตกรก็มีช่องว่างเยอะมากๆที่จะเลือกคนเหล่านี้เป็นเหยื่อเว้ย
อืมอืม
เอออย่างยศเคยเล่าในเรื่อง ฆาตกรที่ทำคนเอาคนมาทำเป็นเบอร์เกอร์อะ
อ่ะโหตอนแรกเลย
ตอนแรกเลยใช่ไหมก็พูดอย่างนี้เนาะคือแบบ
เออ
ก็เรียกเหยื่อที่เป็น sex worker อะ เพราะรู้ว่าคนเหล่านี้ไม่มีปากไม่มีเสียงแล้วก็ถ้าเวลาไปเรียกร้องก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือหรอก
อืม ใช่ เออเออ
เออเราคิดว่านี่แหละ สภาพแบบเนี้ยคืออันนี้เราย้ำว่าเราไม่ได้โทษเหยื่อนะเว้ยคือคนที่เป็น sex worker เขาเขาก็เป็น sex worker ของเขาอะแต่ว่า สภาพสังคมเนี่ยมันทำให้ sex worker ถูกขับออกไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆอะ มันทำให้สังคมมองไม่เห็นเขามากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อเมริกามัน
อืม
มีเหยื่อที่เป็น sex worker เยอะมากๆอะ
อืมอืมครับ
เออเราคิดว่านี่สำคัญเว้ยแล้วก็
อืม
อีกเรื่องนึงคือ เราคิดว่าสื่ออ่ะอันนี้เราไม่ไม่ไม่กล้าพูดขนาดนั้นเราไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นเราคิดว่า เราจะไม่พูดว่าสื่อมีส่วนทำให้คนลอกเลียนแบบเว้ยอันนี้เราไม่สามารถฟันธงได้ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าอันนึงที่มันสำคัญมากๆเลยคือว่า
อืม
พอ พอมันมีข่าวเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องในอเมริกาสักคนสองคนขึ้นมาครับสื่ออเมริกาก็เอาไปตีข่าวเอาไปพูดถึงเยอะๆใช่ป่ะ ในยุคที่ฆาตกรต่อเนื่องมันถูก
อืม
ถูกเป็นข่าวอย่างเยอะๆอะครับยศ มันทำให้คนในอเมริกาจำนวนไม่น้อยอะเริ่มมองว่าอันเนี้ย เริ่มคุ้นชินกับมันอะ
อ่าอ่าอ่านึกออก
เออหรือแม้แต่คนที่มีแรงจูงใจอยากเป็นฆาตกรอยู่แล้วอ่ะเขาก็เริ่มเห็นว่า ไอ้นี่ก็ทำได้ทำไมทำบ้างทำบ้างไม่ได้ล่ะ
อือหือ
เออมัน เวลามันถูก ทำให้เห็นเยอะๆขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเรื่องปกติที่สังคมคุ้นชินอ่ะ คนที่อยากออกไป
อืม
ฆ่าคนมีแรงจูงใจอ่ะก็รู้สึกอยากทำมากขึ้นได้อ่ะ
ครับผมว่าเกี่ยวผมว่าเกี่ยว
อันนี้ด้วยความเห็นเรานะ ยศว่าไง
ส่วนตัวผมมองว่ามันคือทฤษฎีแบบเดียวกับการโฆษณาเลยอ่ะคือมันอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆคือมันก็เป็น case study ที่ มันจะมีการหยิบมาเล่าบ่อยๆคือถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะรณรงค์ไม่ให้คนสูบบุหรี่นะ
อืม
เราถ้าสมมติว่าในโฆษณาเราอ่ะมีการสูบบุหรี่เกิดขึ้นอ่ะไม่ว่า context มันจะเป็นยังไงไม่ว่ามันจะเป็นการพูดในแง่ดีหรือแง่ร้ายอ่ะถ้ามันมีการเห็นว่าคนในโฆษณาสูบบุหรี่อ่ะยอดการสูบบุหรี่มันจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติไปคือมันไม่จำเป็นต้องเล่าว่ามันไม่ดีหรือมันมันมันดีมันแค่เห็นภาพตรงนั้นอ่ะคนก็จะคิดว่าเอ้ยเท่ว่ะลองทำตามบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นแบบ
เออ
คือมนุษย์เป็น emotional emotional แบบเผ่าพันธุ์ที่มันค่อนข้างใช้อารมณ์นำอ่ะ
อืม
คือมันไม่ได้แบบมีมี context หรือว่ามี เหตุผลในการตัดสินใจขนาดนั้นคือถ้ามันเห็นแบบเห็นอะไรเยอะๆอ่ะเขาก็จะคิดว่าเออสิ่งที่เห็นเยอะๆมันคือสิ่งที่เออทำได้ลองทำบ้างดีกว่าอะไรเงี้ย
เออแล้วแบบ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแบบแค่แค่แค่การคาดเดาเนาะมันก็ไม่ได้เหมารวมแบบทุกคนขนาดนั้น
อืมอืมอีกอันนึงที่อันนี้เราวิเคราะห์เองนะครับจากที่เราจริงๆเราก็ย้ำว่าเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอะไรสักอย่างเลยเนาะเราแค่
อืม เออ
มาเล่าเรื่องนี้เราเห็นว่า เฮ้ยบรรยากาศสังคมมันก็มีส่วนว่ะคือ เวลามันมีคดีฆาตกรรมเยอะๆอะต่อเนื่องเยอะๆอะ
อืม ครับ
มันส่งผลเป็นลูกโซ่อะยศจาก A ไป B จาก B ไป
อือฮึ
C จาก D ไป E เป็นไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
คือสมมุติ สองปีที่แล้วมีฆาตกรต่อเนื่องเป็นข่าวสิบคน เราไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ของสิบคนเนี้ยมันส่งผลต่อทำให้มีคนเป็นฆาตกรต่อเนื่องอีกเยอะแค่ไหนอ่ะ มันเกิดคดีฆาตกรรมอีกเยอะแค่ไหนอ่ะ
อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่น เออเราเราเคยเล่าเรื่องของ บี ที เค Killer ไป ว่าในช่วงหนึ่งที่คนหวาดกลัวฆาตกรต่อเนื่อง บี ที เค Killer มากๆครับทุกคนแห่ไปซื้อปืนมาเก็บไว้ที่บ้านอ่ะ
อืม
แล้วไอ้ความหวาดกลัวฆาตกรต่อเนื่องมันก็สะสมลงไปในจิตใจของผู้คนนะครับยศ
อืม
ด้วยความที่จิตใจที่ถูกสะสมด้วยความเครียด มันอาจจะไปทริกเกอร์อะไรบางอย่างในใจผู้คนก็ได้นะ ทำให้เขาระเบิดพลังออกมาในในเวลาในอนาคตอ่ะประกอบกับการมีปืนอยู่ในครอบครองอยู่แล้วอ่ะมีอาวุธอยู่ในครอบครองอยู่แล้วอ่ะนึกออกปะ
อืมอืม อืม อืม
มันส่งผลออกไปเรื่อยๆแบบนี้
อืม อืม
เออเราคิดว่าเออมันคือเอฟเฟกต์แบบนี้ว่ะ มันไม่ใช่ว่า A แล้วจบที่
อืม
A A มันส่งต่อไป B C D ในปัจจัยอื่นๆที่เราไม่รู้อีกเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
อืม นั่นแหละ
อืม
ประมาณนี้
ครับเดี๋ยวผมผมจะมีเสริมบ้างในในส่วนที่ผมก็ลองไปหาข้อมูลมาเหมือนกันคือผมเองก็ก็ไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องพวกนี้ในเชิงแบบในเชิง รัฐศาสตร์หรือว่าในเชิงแบบสืบสวนสอบสวนสักเท่าไหร่ว่าทำไมประเทศประเทศหนึ่งถึงมีฆาตกรต่อเนื่องเยอะจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ไปหาข้อมูลมาครับคือ
อืม
มันก็จะมี record บาง record ที่มันก็ไม่ได้ฟันธงหรือว่าไม่ได้ชัวร์นะว่าจำนวน serial killer บนโลกเนี้ยที่ที่ยัง active อยู่เนี่ยมันมีประมาณกี่คนคือบางที่ก็จะบอกว่า สามพัน สี่พัน บางที่ก็บอกว่า ห้าพัน อะไรเงี้ยเออแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีบางคนที่ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วที่
อืม
ยู เอส อ่ะ ค่าเฉลี่ยของการฆ่าคนหรือว่าการเป็นฆาตกรต่อเนื่องอ่ะไม่ได้ไม่ได้เยอะกว่าประเทศอื่นสักเท่าไหร่แต่ที่ว่าตัวเลขมันออกมาเยอะเนี่ยเพราะว่าที่ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วตั้งแต่อดีตที่เป็นเป็นมาเนาะคืออเมริกามีระบบการสืบสวนหรือว่ามีหน่วยงานตำรวจอ่ะที่สามารถจับตัวฆาตกรได้มากกว่าประเทศอื่น
อืม
คือคือสมมุติว่ามีเคสเท่ากันสมมุติว่าห้าร้อยเคสแต่ว่าอเมริกามีตำรวจที่สามารถมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญทำให้จับตัวตัวฆาตกรต่อเนื่องได้มากกว่าเจ้าอื่น record มันก็เลยพุ่งมามากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สื่อของของอเมริกาเนี่ยหรือว่ากระบวนการตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยมันโปร่งใสกว่าประเทศอื่นที่อาจจะมีการปิดข่าวอาจจะอะไรต่างๆนั้นทำให้คนเนี่ยได้รับรู้เคสของอเมริกามากกว่าที่อื่นก็เลยคิดว่าที่อเมริกาเนี่ยมีฆาตกรต่อเนื่องเยอะทั้งจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่คิดมันอาจจะเยอะแหละแต่ว่ามันไม่ได้เยอะแบบพุ่งก้าวกระโดดกว่ากว่าประเทศอื่นขนาดนั้นอืม
อืม
ประมาณนี้แล้วก็ คือถ้าสมมุติว่าถ้าจะให้พูดต่อพี่คือมันก็มีบางคนที่พูดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการเป็นฆาตกรต่อเนื่องมันมันอาจจะเกี่ยวเกี่ยวข้องกับยีนยีนหนึ่ง ที่มันอยู่ในร่างกายเรามันเป็นยีนที่ชื่อว่า เอ็ม เอ โอ เอ อ่ะพี่ทันเคยได้ยินป่ะมันเป็น serial killer gene อ่ะ
ไม่เคยได้ยินมันคือยังไงอ่ะ
คือมันเหมือนเป็นเป็นยีนที่ คนนะบอกกันว่าถ้าคนเนี่ยมียีนเนี้ยหรือว่าแบบเป็นมีความผิดปกติของของยีนยีนเนี้ย
อืม
จะมีโอกาสที่จะเป็น serial killer มากกว่า
อืม
มากกว่าคนทั่วไปที่ไม่มีที่แบบเป็นยีนนี้ปกติคือยีนเนี้ย
อืม
มันเป็นคำย่อของ monoamine oxidase ก็เลยย่อว่า เอ็ม เอ โอ เอ แล้วก็คือกระบวนการทำงานของยีนยีนเนี้ยพี่ถ้าผมอธิบายผิดก็มาแย้งๆกันได้นะครับคือถ้าสมมติว่ายีนเนี้ยมันทำงานปกติเราจะสามารถมีการย่อยโปรตีนที่เป็นสารสื่อประสาทต่างๆได้อย่างปกติมากๆอย่างเช่นเซโรโทนินโดปามีนแล้วก็สารอื่นๆที่มันอยู่ในหัวเราอ่ะสารสารสื่อประสาทต่างๆเนาะทำให้เรามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์หรือว่าการแสดงออก expression ออกมาได้อย่างปกติแต่ว่าบางคนเนี่ยพี่ที่มีความผิดปกติหรือว่าแบบมีความบกพร่องทางยีน เอ็ม เอ โอ เอ เนี่ยทำให้เขาไม่สามารถ รับมือหรือว่าไม่ไม่มีความผิดปกติบางอย่างกับสารสื่อประสาทเหล่านี้ก็เลยมีพฤติกรรมที่แสดงออกมาว่าแบบก้าวร้าวแล้วก็ชอบความรุนแรงมากกว่าปกติ
อืม
ซึ่งเอาจริงแล้วอ่ะบางคนก็บอกว่าไอ้ไอ้ยีนยีนเนี้ยมันคือสิ่งที่จะสามารถ indicate ได้ว่าคนเด็กคนเนี้ยจะโตขึ้นไปเป็น ฆาตกรหรือเปล่าหรือว่าเป็นเป็นเป็นฆาตกรต่อเนื่องในอนาคตหรือเปล่าซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันมันไม่ใช่ทั้งหมดนะ
อืม
คือโอเคเราอาจจะเจอพวกยีนความบกพร่องของยีน เอ็ม เอ โอ เอ ในฆาตกรต่อเนื่องก็จริงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ correlation is not causation น่ะ
ความสัมพันธ์
คือมันมีความเกี่ยว เออ
พูดพูดอย่างนี้เราเดี๋ยวเราเสริมให้คือ ถ้าบอกว่าสอง A กับ B สัมพันธ์กันน่ะไม่ได้แปลว่า A ส่งผลให้ B ถูกป่ะ
เออ ใช่ใช่มันคือสิ่งนั้นเลยใช่มันคือสิ่งนั้นเลยคือแบบกลายเป็นว่าคนก็จะคิดว่าไอ้การที่ฆาตกรต่อเนื่องมียีนเนี้ยแปลว่าคนที่มียีนเนี้ยจะต้องเป็นฆาตกรต่อเนื่องด้วยซึ่งมันไม่ได้
เออ เออเออ
apply อย่างนั้นมันแค่แบบเป็นความเกี่ยวข้องหรือว่าเกี่ยวโยงกันทางสถิติเล็กน้อยเท่านั้นเอง
อืม
เออผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าเราจะโทษไอ้ยีนเนี้ยว่าเป็นสาเหตุว่าทำไมคนอเมริกาเนี่ยมีฆาตกรต่อเนื่องเยอะตั้งแต่อดีตมันอาจจะส่งผลมาในยีนยีนของของคนอเมริกาหรือเปล่าซึ่งผมมามองว่ามันก็ อาจจะใช่ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันมีปัจจัยแวดล้อมเกี่ยวข้องอย่างที่พี่ธันเล่ามาตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
มันคือสภาพสังคมมันคือแบบทรมาในอดีตมันคือมันคือความเป็นอเมริกาที่มันแบบผ่านมาเยอะมากเนาะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้ขอเสริมพี่ธันนิดนึงก็คือมันมีอยู่ช่วงช่วงนี้แหละพี่เขาเรียกว่า decline of serial killers in ยู เอส หรือว่าแม้แต่ทั่วโลกเลย
อืม
เพราะว่ามันมีแบบมาตรการรับมือมาขึ้นมาเยอะเหมือนกันคือสมมติว่าเมื่อก่อนน่ะคนชายขอบเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการยอมรับแต่ปัจจุบันนี้มันอาจจะมีกฎหมายรองรับมีกล้องวงจรปิดมีการมีการพัฒนาของมาตรการต่างๆที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกอยู่ภายใต้การมองเห็นมากขึ้นฉะนั้นฆาตกรหรือว่าอาชญากรต่างๆก็จะไม่สามารถทำคดีหรือว่าไม่ไม่สามารถทำที่ตัวเองต้องการได้อย่างง่ายดายขนาดนั้นแล้วอ่ะเออแล้วก็กลายเป็นว่าช่วงนี้อาชญากรลดลงเยอะมากถ้าเทียบกับยุคที่พี่ธันเล่ามามันคือยุคหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถึงปีสองพันแบบ
อืม
ฆาตกรต่อเนื่องเยอะมากใน ยู เอส แล้วปัจจุบันมันลดฮวบเลยเออซึ่งซึ่งก็ถือว่าดีแล้วอ่ะที่ที่ที่มันถึงจุดที่มันแบบเป็นยุคยุคตกต่ำของฆาตกรต่อเนื่องสักทีเพราะว่าเราก็คงไม่ค่อยอยากเห็นที่ไม่ค่อยมันไม่ใช่เรื่องดีหรอกการที่แบบเป็นประเทศที่ได้รับการเชิดชูหรือว่าการพูดถึงว่าเป็นประเทศที่มีฆาตกรต่อเนื่องเยอะ
แต่ว่ามันก็บอกเราเหมือนกันนะว่าประเทศนี้ไม่มีปัญหา เออสังคมมันมีปัญหาจริงแล้วก็จริงๆที่ยศพูดมันน่าสนใจดีนะว่าถ้าเราพูดถึงยุคสมัยปัจจุบันว่าทำไมมันน้อยลงอะครับยศเราว่าปัจจัยหนึ่งมันคือเทคโนโลยีด้วยแหละในการจับคนร้ายมัน
เออใช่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  ครับ อืม อืมอืม
ดีขึ้นเนี่ย
อ่าใช่ใช่
จับ ดี เอ็น เอ อย่างเคสของ Golden State Killer อะ
อืม
คือรอดมาได้หลายปีมากๆเลยนะจนอายุแก่แล้วอะสุดท้ายคือโดนจับเพราะว่า
อืม
ดี เอ็น เอ มันบอกอะ
อ่าใช่ใช่
มันมีเคสอย่างนี้เยอะมากเลยนะหรือแม้แต่เออยกตัวอย่าง บี ที เค Killer อีกแล้วจนมุมเพราะว่า
อืม
floppy disk อะในการไม่รู้เท่าทันเทคโนโลยีอะเออ
เออ ใช่ตายแบบงงงๆอ่ะ
เหนือป่ะ เออไม่ถึงว่าโลกยุคก่อนอ่ะมันจะเป็นโลกโลกที่ฆาตกรต่อเนื่องมันรุ่งเรืองอ่ะแต่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
เออเพราะว่าเขาสามารถทำอะไรตามใจก็ได้อืม
ยุคนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะกระบวนการยุติธรรมในอเมริกาอาจจะดีขึ้นหรือแม้แต่
ใช่ อืม
กระบวนการสอบสวนตามหาคนร้ายมันดีขึ้นอ่ะ
อืม
เออคุณทำอะไรง่ายๆไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ใช่ใช่
แต่เราคิดว่าต้องมีดอกจันไว้ครับว่าถึงแม้ว่าปริมาณมันจะลดลงอ่ะแต่ไม่ได้แปลว่า
อืม
จำนวนครั้งในการก่อเหตุมันจะรุนแรงน้อยลงอ่ะ
อ่า
สมมุติว่าเมื่อก่อนมันมีร้อยเคสใช่ป่ะความรุนแรงให้กับหนึ่งร้อยอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะเป็นห้าสิบเคสแต่ความรุนแรงเท่ากับหนึ่งร้อยเท่าเดิมก็ได้นะ
อืม อืม หมายถึงผลกระทบจำนวนผู้เสียชีวิตความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ใช่
ในเหตุการณ์เนาะ
ใช่ใช่คือยุคหลังๆมาเนี่ยครับแล้วก็เห็น
อืม
อาชญากรรมแบบใหม่ที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะยศมันไม่ได้เป็นแค่
อืม
เรามีความอยากฆ่าผู้หญิงคนนี้เพราะเธอสวยอยากครอบครองอ่ะมันมันซับซ้อนมากขึ้นมันไปผูกพันกับเชื้อชาติสีผิวเผ่าพันธุ์หมดแล้วอ่ะ
อืมอืม
หรือช่วงหลังเราเห็นว่ามันมี hate crime เยอะมากกับคนเอเชียในอเมริกาเนาะ
อืม
เออซึ่งอะไรอย่างเนี้ยเราคิดว่าการเมืองก็สำคัญด้วยการเมืองที่ผู้นำเนี่ยยุคทรัมป์มันก็
อืมอืม
เยอะคลั่งเยอะอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
มันก็ส่งผลมันก็นั่นแหละอารมณ์ทางการเมืองมันก็ส่งผลต่ออารมณ์คนด้วยว่าคุณจะ
ครับ
take side เอา Asian หรือไม่เอา Asian จะเกลียดหรือไม่เกลียด Asian อ่ะมันซับซ้อนมากขึ้นอ่ะเออ
อืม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 กลับมาที่เรื่องเรื่องสื่อก็คือผมมามองว่ามันก็มีมีบางคนที่ออกมาบอกว่ายิ่งมีข่าวว่าฆาตกรต่อเนื่องอ่ะโดนจับมากเท่าไหร่อ่ะ
อืม
มันก็เหมือนเป็นสิ่งที่ hold hold back ไว้สำหรับคนที่แบบอาจจะมีใจว่าเออกูอยากลองเป็นฆาฆาตกรดูอ่ะการการที่มีการออกข่าวว่าฆาตกรต่อเนื่องโดนจับอ่ะอย่างเช่น Golden State Killer ที่โดนจับหลังจากแบบก่อเหตุมาแบบหลายสิบปีอ่ะ
อืม อืม
เออการการออกข่าวอย่างเงี้ยหรือว่าการเกิดขึ้นของสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ฆาตกรไม่กล้าที่จะที่จะออกมาเป็นฆาตกรเพราะว่ากลัวว่าจะโดนจับอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็มันก็มีผลทั้งขึ้นทั้งล่องนะคือแบบการออกข่าวว่าฆาตกรต่อเนื่องมันจะแบบ trigger ให้บางคนลุกออกมาลุกขึ้นมาเป็นฆาตกรแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็แบบโฮโฮแบ็กบางคนไว้ด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมจริงครับเห็นด้วยครับ
อืมประมาณนี้ครับ
ครับ
ตอนแรกคิดว่ามันจะสั้นกว่านี้ก็เกือบครึ่งชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ
รายการนี้เคยมีสั้นๆด้วยเหรอครับ
<laughs> โอเคครับก็ไว้คอยติดตามกันครับว่า Grey Area episode หน้าเราจะหยิบเรื่องอะไรมาพูดนะครับแล้วผมก็จะฝากความคาดหวังไว้กับคุณธัญวัฒน์เหมือนเดิมครับผมค่อนข้างเชื่อใจเขาเขาน่าจะหยิบเรื่องราวมาพูดได้
ครับ ผม
ไม่รู้จบนะครับ
ผมมี อี พี หน้าผมมีหัวข้อแล้วว่าทำไมต้นกล้าต้องเป็นสิ่งเดียวกับทุกอย่างครับ
ประชากรโลกเขาเป็นประชากรโลก
อ๋อเขาเป็น global citizen ป่ะ
ใช่ครับเขาสามารถเป็นหนึ่งเดียวได้กับทุกคนครับเพราะว่าเขารู้ลึกรู้จริงในทุกๆเรื่องนะครับบางคนสงสัยว่าต้นกล้าคือใครเออ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะนิยามเขายังไงนะคือเขาก็เป็น
คือเขาเป็นเขาเขาเป็นทุกอย่างเว้ยยศจริงๆเราไม่สามารถนิยามว่าเขาเป็น individual ได้เขาคือ as a whole อ่ะคือทุกอย่างของโลกใบนี้
อ่า เออเออโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> โอเคถ้าใครสงสัยว่าต้นกล้าเป็นใครก็ไปติดตามกันได้ใน Facebook ของคุณธนชาติศิริภัทราชัยนะครับ น่าจะเฉลยทุกอย่างได้นะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ไว้ติดตามรายการของพวกเราได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast เช่นเคยนะครับวันนี้พวกผมสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ